สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 8 แล้วที่เราเจอกันนะคะ เจอกันเป็นครั้งที่ 8 แล้ว คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ อาค่ะนักเรียนเราจะมาสอนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นเลยนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะก็คือหมายความว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อที่เป็นจำนวนมาก และเป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมไปทั่วโลกนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลักๆนะคะมีอยู่ 2 อย่างนะคะนักเรียน ดูเลยค่ะ รูปแบบการค้นหาข้อมูลนะคะ มีอยู่ 2 อย่างนะคะ เป็นการค้นหาแบบ Index Directory นะคะ อันที่ 2 ก็คือการค้นหาในรูปแบบ Search Engine นะคะ ใน 2 อย่างนี้นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน ในรูปแบบ Index Directory นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนักเรียน เช่น มันมีช่องหัวข้างบนนะคะ เป็นเบราว์เซอร์ นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ ก็พิมพ์เข้าไป เช่น คุณครูพิมพ์ว่า Hotmail นะคะ คุณครูก็จะพิมพ์ว่า www.hotmail.com นะคะ ส่วนอันที่ 2 นะคะ จะเป็นการค้นหาแบบ Search Engine นะคะ ก็คือเราเข้าโปรแกรมนั้นไปแล้วนะคะ เช่นการเข้าโปรแกรม Google Chrome นะคะ เราก็เข้าไป search เลยนะคะ ช่องตรงนี้นะคะนักเรียน แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ เช่นลูกสุนัขนะคะ เราก็พิมพ์ไปยัง search ข้อมูลค้นหาข้อมูลได้เลยนะคะ ในการใช้นะคะอินเทอร์เน็ตนะคะ สมัยก่อนนะคะ โปรแกรมเนี่ยเราจะใช้นะคะ Internet Explorer นะคะ ลักษณะของเขานะคะก็จะเหมือนกับ Google นะคะ แต่มันจะเป็นของบริษัท Microsoft นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ Microsoft Word Excel อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่ ในปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังต้องมีอยู่ในไอ้นี่แล้วไงคะ ลักษณะของ Explorer ก็จะเป็นตัว E แล้วก็มีรูปวงแหวนนะคะ ต่อมานะคะ เป็น Mozilla Firefox นะคะ ก็ดังขึ้นมาในตัวนี้นะคะ ดังกว่า Explorer อีกนะคะ เพราะความเสถียรและความเร็วและการทำงานก็ทำได้ดีกว่า ลักษณะรูปแบบก็คล้ายกับ Google เลยนะคะ เพราะ Google เนี่ยก็ได้แบบฟอร์มมาจากMozilla Firefox นะคะ ลักษณะของMozilla Firefox เนี่ย Mozilla Firefox เนี่ยแปลได้ตรงตัวเลยค่ะ ไฟก็คือไฟนะคะ Fox ก็คือหมาป่า ลักษณะ ลักษณะก็เหมือนกับหมาป่ากอดโลกเอาไว้นะคะ โลกก็เหมือนแบบว่าการเชื่อมต่อนะคะ ข้อมูลทั่วโลกนะคะ Firefox หมายถึงหมาป่ากอดโลกไว้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีคนใช้อยู่นะคะ แต่นิยมใช้เป็นอันดับที่2นะคะ ทุกวันนี้นะคะก็ยังมีการใช้งานอยู่และใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเป็น Google Chrome นะคะ นักเรียนรู้จักดีเลยใช่ไหมคะ พัฒนามาไกลมากเลยพัฒนามาจาก www.google.com นะคะ และ Google นะคะเขาก็เหมือนกับเป็นแหล่ง search หาข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เป็น Index Directory มาก่อนนะคะ เป็นแบบ World Wide Web นะคะ เสร็จแล้วเขาก็มีการพัฒนาตนเองให้กลายเป็นแอปพลิเคชันนะคะ หรือโปรแกรมนะคะ และพัฒนากลายเป็น Google Chrome นะคะนักเรียน มันก็จะ ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะของ Google Chrome เนี่ย ก็จะเป็นโลโก้ของเขาเลย ก็จะมีกรงเล็บ3สีนะข้างในก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปนะคะ Microsoft Edge นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นมาใหม่เลยนะคะ เรียกง่ายๆเป็นการพัฒนาโปรแกรมของเขาแบบใหม่นะคะMicrosoft Edge เนี่ยพัฒนามาจากพวก Microsoft Office นะคะนักเรียน Microsoft Office ก็จะเป็นพวก Microsoft Word Excel นะคะนักเรียน PowerPoint อะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นบริษัทของ Microsoft Word เองนะคะของ เขา ถามว่าเขานิยมใช้ไหมคนส่วนใหญ่เนี่ยยังติดการใช้ของ Google อยู่นะคะ เพราะว่ามันง่ายและสะดวก ใน Microsoft Edge เนี่ยมันก็จะสะดวกนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ แต่ก็สู้Google Chrome ไม่ได้นะคะ
ทีนี้เรามาดูการใช้งาน การใช้งานเนี่ยขั้นตอนของมันนะนักเรียน เราจะมาดูตรง คุณครูก็จะเปิดให้ดูเลย ทีนี้การใช้งานแบบ Index Directory ก็คือ เป็นแบบนี้นักเรียน ก็คือเข้าไปที่ช่องนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมที่ครูทำเนี่ย ไปช่องนี้แล้วเราก็พิมพ์ว่า w w w เนี่ย w w w dot google ไหม google.com enter เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ กับอย่างที่สองก็คือเป็นการแบบ Search Engine Search Engine ก็คือเมื่อเข้าอันนี้มาแล้ว สมมุติว่ามันมีขึ้นมาอยู่แล้ว เราเปิดจากโปรแกรมมาใช่ไหมเนี่ย ในที่หน้าจอคุณครูเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือเราใช้โปรแกรมของ Google Chrome อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นเว็บ Google มาให้อัตโนมัติ แล้วก็พิมพ์คำว่า ลูก อะไรดีล่ะ ลูกแมว ลูกแมว เห็นไหมคะนักเรียน หรือถ้านักเรียนไม่อยากจะพิมพ์ เดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลย เราไปที่การค้นหาด้วยเสียง แล้วพูดคำว่า ลูกแมว มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนักเรียนเห็นไหมคะ การค้นหามี2รูปแบบ คือเป็นแบบพิมพ์แล้วก็เป็นแบบเสียง ทีนี้เนี่ย ประเภทของมันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 อันนี้คือ 5 รูปแบบหลักๆ มันก็จะมีทั้งหมดเป็นประมาณนี้นักเรียน ลูกแมวก็จะเป็นเว็บไซต์ ลูกแมวพันธุ์อะไร ยังไงนะนักเรียนเห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บ หัวข้อที่2ก็จะเป็นค้นแบบรูป มันก็จะขึ้นมาเลย ลูกแมว รูปลูกแมวนะ นักเรียน เสร็จแล้วก็จะเป็นวิดีโอ เราก็มาดูวิดีโอ วิดีโอจาก YouTube เห็นไหมนักเรียน มันก็จะมีเนี่ยลูกแมวแรกเกิดที่ตัวอ่อนสุด ลูกแมวกี่สัปดาห์ หน้าตาเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปเป็น แมป นะคะ ถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่ค่อยค้นหา แต่ครูก็ไม่รู้มันหาให้เราได้ยังไงอะนะ มันก็อาจจะเป็นชื่อร้าน ชื่อที่มันพิมพ์อยู่ใน Google Map อะ เนี่ย เช่น ร้านลูกแมว ขนมบ้านลูกแมว แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะนักเรียน นี้เราก็จะย้อนกลับไปนิดนึง ช้อปปิ้ง มันก็จะขึ้นเว็บช็อปขึ้นมาเลย เป็นแบบนี้นักเรียน เนี่ย พวกอุปกรณ์การเลี้ยงแมวนู่นนี่นั่นนะคะ นักเรียน ส่วนตรงนี้คำว่าเพิ่มเติมนักเรียน เรามาดูคำว่าเพิ่มเติม ในลักษณะของเพิ่มเติม นักเรียนดูนะ เพิ่มเติม มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย 4 อย่างหลักๆ ก็คือพวกข่าวสารหนังสือพิมพ์เที่ยวบินการเงิน แล้วแต่หัวข้อไปเลยนะนักเรียน แต่หลักๆคือมีแค่ 4 ข้อ เราจะเอาเน้นหลักๆก็คือมีข่าวสารหนังสือเที่ยวบินการเงินนะคะนักเรียน ทีนี้เครื่องมือเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตามหัวข้อ ถ้าเป็นทั้งหมดเขาก็จะมาถามว่า ภาษาอะไร เวลาใด ผลการค้นหา หรือถ้าเป็นรูปภาพ ส่วนใหญ่ครูก็จะใช้กับรูปภาพ มาใช้กับเครื่องมือ เช่น ขนาดเท่าไหร่ ใหญ่ที่สุดไหม ปานกลาง หรือเป็นไอคอน หรือว่าสีใด เป็นขาวดำ เป็นโปร่งใส หรือเป็นประเภท ประเภทอะไร เป็นประเภทคลิปอาร์ต ภาพวาดลายเส้น หรือเป็นภาพกิฟ ภาพกิฟตรงนี้เนี่ย คุณครูจะอธิบายว่ามันเป็นคือคล้ายๆเหมือนภาพเคลื่อนไหว แต่ว่าไม่ใช่เป็นวิดีโอนักเรียน มันเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพวกสติกเกอร์ลายประมาณนั้นน่ะนักเรียน แล้วนี่เขาจะถามว่าเวลาอะไรนะ แล้วสิทธิ์ในการใช้ก็คือ ตรงเนี้ยสิทธิ์ในการใช้งานเนี่ยก็คือสามารถว่ารูปภาพเนี้ยไม่ติดลิขสิทธิ์นะ สามารถใช้งานได้ หรือว่ารูปภาพมีลิขสิทธิ์ ประมาณนี้นะนักเรียน มันก็จะช่วยกรองให้เรา ทีนี้เราก็ กลับมาดูในสไลด์นะ คุณครูก็จะทบทวนตรงนี้นะนักเรียน ทบทวนว่า Explorer เนี่ยมันเป็นเลิกใช้ไปแล้ว ไม่นิยมนะคะนักเรียน ส่วน Firefox เนี่ยคุณครูจะเรียกมา Firefox ธรรมดาเนาะ จะไม่ค่อยเรียกชื่อเต็ม เพราะว่า ส่วนใหญ่ใครๆก็จะเรียกว่า Firefox ชื่อเต็มมันไม่ค่อยเรียกนะคะ Firefox เนี่ย เป็นที่นิยมอันดับ2 ปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมอยู่นะคะนักเรียน แล้วก็ ต่อมานิยมอันดับสูงสุดเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ก็คือ Google Chrome นะนักเรียน แล้วก็ อันนี้คือผลิตออกมาใหม่ ยังไม่ติดตลาด พูดง่ายๆว่าคือพัฒนาขึ้นมาใหม่ก็คือ Microsoft Edge นะนักเรียน ก็เป็นเว็บ search หาข้อมูลเหมือนกัน แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือ Google เนี่ยเขาครองตลาด แล้วก็การค้นหาที่เร็วที่สุดในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะนักเรียน ง่ายสุดไปกับเราได้ทุกที่เลย มันก็สะดวกสบายในหลายๆอย่างนะคะนักเรียน